เลข 13 เลขเฮงซวย เลขโชคร้าย เลขที่อาภัพที่สุดในโลก โดยเฉพาะทางฝั่งโลกตะวันตก คิดดูนะครับสำนักงานตึกคอนโดมีชั้น 12 มีชั้น 14 แต่ไม่มีชั้น 13 แถมบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์โลกอย่างวินสตันเชอร์ชิลนะครับนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 คนที่ใครๆก็บอกว่าเป็นตัวอย่างของคนที่มีเหตุผลมีวิสัยทัศน์เขายังไม่ยอมนั่งในโรงหนังโรงละครเลย ถ้าต้องนั่งแถวที่ 13 แล้วเครื่องบินหลายๆลำของหลายๆสายการบินนะครับรวมถึงการบินไทยด้วยก็ไม่มีแถวที่ 13 แล้วมันมีโรคนะครับโรคกลัวเลข 13 ซึ่งโรคเนี้ยก็มีชื่อเฉพาะนะครับเรียกว่าโรค Triskaidekaphobia ชื่อเท่มาก ใครอยากแอ๊บเป็นโรคแปลกๆนะครับลองรับโรคนี้ไว้พิจารณาได้เลย แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนถึงกลัวเลข 13 แล้วก็วันศุกร์ที่ 13 กัน ก่อนอื่นเลยต้องรู้ก่อนว่าเลข 12 เลขที่อยู่ข้างๆกันกับเลข 13 เนี่ยหลายๆ ชนชาติหลายๆ วัฒนธรรมเขาถือว่าเลข 12 เนี่ยเป็นเลขที่ดีเลขที่ perfect มากๆนะครับอย่างชาวซูเมเรียนเนี่ยเผ่าพันธุ์โบราณที่นักประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่เจริญก้าวหน้ามากๆ พวกเขาได้คิดค้นระบบตัวเลขจากเลข 12 นะครับเป็นระบบที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ปฏิทินที่มี 12 เดือน 1 วันที่แบ่งกลางวันเป็น 12 ชั่วโมงกลางคืน 12 ชั่วโมงแล้วลองนึกดูดีๆนะครับเลข 12 เนี่ยเอาจริงๆคือเป็นเลขที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆใช้งานได้ง่ายมากๆ1โหลมี 12 อันใช่ไหมแล้ว 12 อันเนี่ยยังแบ่งครึ่งก็ได้แบ่ง 3 ส่วนก็ได้แบ่ง 4 ส่วนก็ได้เลข 12 เลยถือว่าเป็นเลขที่ใช้งานง่ายมากเอาจริงๆง่ายกว่าระบบเลข 10 ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้อีกแล้วพอเรามีเลข 12 ที่มันดีมากๆอ่ะพอมาถึงเลข 13 ที่อยู่ข้างกันแท้ๆนะครับกลับถูกมองว่าเป็นเลขส่วนเกิน ถูกมองว่าแย่เหมือนลูกพ่อแม่ไม่รักต่างกับเลข 12 ราวฟ้ากับดิน แล้วทำไมเลข 13 มันถึงดูแย่ขนาดนั้น มันมีอะไรเกิดขึ้นอีก ถ้าไปถามนักศาสนานะครับเขาจะบอกว่าเป็นเพราะเหตุการณ์ในภาพนี้ เป็นภาพที่หลายๆ คนน่าจะเคยเห็นนะครับเป็นหนึ่งในภาพศิลปะที่โด่งดังที่สุดในโลก ภาพที่นักประวัติศาสตร์ศิลป์ยกให้เป็นจุดกำเนิดของศิลปะไฮเรเนซองส์ภาพ The Last Supper โดยเลโอนาร์โด ดาวินชี หรือภาพอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูกับสาวกทั้ง 12 คน สาวกทั้ง 12 ในภาพนี้นะครับ ถ้าเรียงจากซ้ายไปขวาก็มีบาโตโลมิว เจมส์ the Lesser แอนดรูว์ ปีเตอร์ จูดาส จอห์น โทมัส เจมส์ the Greater ฟิลิป แมทธิว จูด และก็ไซมอนนะครับ รวมกับพระเยซูที่อยู่ตรงกลางเป็น 13 คน ภาพนี้แสดงถึงเหตุการณ์ตอนที่พระเยซูคริสต์นะครับรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับสาวกทั้ง 12 คน แล้วในระหว่างมื้ออาหารพระเยซูก็ประกาศว่าหนึ่งในสาวก 12 คนเนี้ยจะทรยศพระองค์ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ พระองค์ถูกยูดาสทรยศทำให้พระเยซูโดนจับตัวไป แล้วก็โดนตรึงบนไม้กางเขนในที่สุด ในภาพเนี้ยดาวินชีใช้เทคนิคการจัดองค์ประกอบที่สมมาตรและก็มีจุดโฟกัสที่ชัดเจนนะครับ พระเยซูอยู่ตรงกลางภาพเด่นเป็นสง่า และสาวกทั้ง 12 คนถูกแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มกลุ่มละ 3 คน ซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีอารมณ์ปฏิกิริยาแตกต่างกันไปนะครับต่อคำพูดที่พระเยซูพูดที่บอกว่าจะมี1ใน 12 คนเนี่ยเป็นคนทรยศพระองค์ ดาวินชีสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้อย่างลึกซึ้งนะครับ ตั้งแต่ความตกใจความโกรธความสับสนความเศร้า โดยเฉพาะยูดาสสาวกที่ทรยศพระเยซูเนี่ยถูกวาดออกมาให้มีใบหน้าที่มืดมนกว่าคนอื่น และจากเหตุการณ์นี้ทำให้ในยุโรปมีความเชื่อว่าการที่มี 13 คนร่วมโต๊ะอาหารกัน จะนำมาซึ่งความโชคร้าย แล้ววันศุกร์นะครับยังเป็นวันที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน มันก็เลยทำให้วันศุกร์แล้วก็เลข 13 มารวมกันนะถูกมองว่าเป็นวันแห่งความโชคร้ายมากๆ แล้ววันที่ตอกย้ำความน่ากลัวความซวยของศุกร์ 13 นะครับก็คือวันล่มสลายของสมาชิกกลุ่มอัศวินเทมพลาอัศวินเทมพลาเนี่ยเป็นกลุ่มนักรบทางศาสนาคริสต์นะครับเป็นกลุ่มอัศวินที่มีเกียรติมีอิทธิพลแล้วก็มั่งคั่งมากๆในยุโรปแต่มาวันหนึ่งนะครับพวกเขาถูกกล่าวหาว่ามีความผิดเป็นอัศวินนอกรีตเป็นอัศวินที่ทุจริตกษัตริย์ฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศสนะครับก็เลยออกคำสั่งให้จับกลุ่มสมาชิกกลุ่มอัศวินเทมพลาทั่วฝรั่งเศสซึ่งก็มีอัศวินหลายคนถูกทรมานแล้วก็ประหารชีวิตนะครับแล้ววันนั้นก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 13 พอดี และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ พวกกลุ่มแม่มดชั่วร้ายก็มักจะสร้างคอเวนที่มีสมาชิก 13 คน หรือถ้าชื่อใครมี 13 ตัวอักษร คนนั้นถือเป็นคนที่โดนสาปนะครับ ฆาตกรต่อเนื่องอย่าง Jack the Ripper เจฟฟรีย์ ดัมเมอร์ แล้วก็ชาลส์แมนสัน ทั้ง 3 คนเนี้ยบังเอิญจังเลย ชื่อเขามี 13 ตัวอักษร แล้วไม่ใช่แค่ในโลกนะครับ นอกโลกเลข 13 ก็ไม่ดี ยานอวกาศอพอลโล 13 นะครับ หรืออพอลโล 13 เป็นยานภารกิจไปดวงจันทร์ในปี 1970 นะครับ บินออกจากโลกไปยังไม่ทันถึงดวงจันทร์ถังออกซิเจนของยานระเบิดนะครับ ยานเสียหายอย่างรุนแรง นักบินอวกาศเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ แล้วเหตุการณ์เนี้ยยังเป็นที่มาของประโยคที่เราได้ยินกันในหนังบ่อยๆ ประโยคที่ว่า Houston we have a problem ใครคุ้นๆกับประโยคนี้บ้าง มันมาจากเหตุการณ์อพอลโล 13 นี่แหละครับ ใครสนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้เขามีทำเป็นหนังออกมานะครับ หนังเก่าหน่อยแต่ว่าสนุกมากๆ แล้วความซวยของเลข 13 เนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกับคนคนนี้ด้วย ในตำนานนอร์สนะครับมีเรื่องเล่าว่าโลกีเทพแห่งความเจ้าเล่ห์การหลอกลวงความวุ่นวายได้ปรากฏตัวขึ้นในงานเลี้ยงที่วาลฮาร่าในฐานะแขกคนที่ 13 งานเลี้ยงเนี้ยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเหล่าทวยเทพนะครับแล้วโลกีก็นำพาความวุ่นวายมาสู่โต๊ะอาหารนะครับและเป็นต้นเหตุให้เทพบาลเดอร์ที่เป็นเทพแห่งแสงสว่างเนี่ยถูกฆ่าตาย และยังมีตำนานอีกเรื่องหนึ่งนะครับของกองทัพเรืออังกฤษที่ได้สร้างเรือชื่อ HMS Friday เพื่อพิสูจน์ว่าวันศุกร์มันไม่ใช่วันโชคร้าย เรือเนี่ยสร้างเสร็จแล้วก็ถูกเปิดตัวในวันศุกร์นะครับแล้วกัปตันเรือก็ยังมีชื่อว่ากัปตัน Friday แต่เรือลำนั้นน่ะได้หายสาบสูญไปนะครับหลังจากออกเดินทางในวันศุกร์ที่ 13 อะไรกันวะเนี่ย อย่างไรก็ตามนะครับในหลาย ๆ ชนชาติในหลาย ๆ ยุคสมัยเลข 13 ก็ไม่ได้เป็นเลขที่แย่นะครับอย่างชาวอียิปต์โบราณนะครับเขาถือว่าเลข 13 เนี่ยเป็นเลขดีเลขนำโชคเลย หรืออย่างคนจีนเนี่ยเลขที่เขาว่าไม่ดีก็คือเลข 4 ส่วนคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ชอบเลข 9 หรืออย่างคนอิตาลีเขากลับถือว่าเลข 17 เนี่ยเป็นเลขที่โชคร้ายนะครับหรืออย่างประเทศไทยเลข 13 ก็ไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไรมากนัก เรื่องราวพวกนี้มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับเกี่ยวกับความโชคร้ายของ Friday the 13 หรือว่าศุกร์ที่ 13 มันเป็นเรื่องเล่าทางวัฒนธรรมเป็นเรื่องเล่าตามยุคสมัย ใครที่มีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับตัวเลขนะครับชอบเลขไหนไม่ชอบเลขไหน หรือว่ามีความเชื่ออะไรแปลกๆลองมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีนะครับทุกคนลาละ